ตอนนี้มีหนังสารคดีเรื่องหนึ่งนะครับที่ ฉายในเมืองไทยแล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่อยากจะเชิญทุกท่านไปดูสองท่านเนี่ยก็น่าจะไปดูคุณปลื้มชอบอำนาจนิยมเนี่ยยิ่งควรจะไปดู
เรื่องนี้สมัยไหนฮะเนี่ยหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยเป็นปีที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในอเมริกาเรื่องหนึ่งนะครับคือหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยเป็นปีที่อเมริกาเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองค่อนข้างเยอะนะครับเป็นปีซึ่งอเมริกาเนี่ยอยู่ภายใต้การครอบงำของเผด็จการขวาจัดเดี๋ยวเราดู trailer นี้ก่อนก็ได้ครับ
I knew that we would find things in that office that were not only immoral, but probably illegal.
What we thought of at the time as the war machine, we wanted to do as much damage to it as we could before we got caught.
We knew that if we got caught, we were going to probably face very serious prison time.
It was very empowering to know that ordinary people could actually take action. Philadelphia was full of young families just like ourselves who were very active politically.
I was ready to make a transition from nonviolent protest to nonviolent disruption.
If the F B I was suppressing dissent, it was as important to expose that as it was to end the war.
So many things were so wrong, there was no decision to be made. You have to do something.
More than a thousand documents were stolen from the F B I office in Media, Pennsylvania.
They called themselves the Citizens Commission to Investigate the F B I.
These documents reveal illegal activity by the F B I.
Surveillance of people engaged in protected First Amendment activity.
The fortress was under siege.
a hundred fifty agents were looking for us. My worry was that what would happen to those three kids?
This was quite a substantial risk they took.
They risked everything. They saw injustice and decided that they were gonna act on it.
ตอนนั้นมีคนเข้าไปบุกสำนัก เอฟ บี ไอ
สำนักงานย่อยของ เอฟ บี ไอ คือในเวลานั้นเนี่ยใน หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง อเมริกาเป็นประเทศซึ่งทำสงครามในเวียดนามนะครับแล้วในแง่การเมืองเนี่ยก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของประธานาธิบดีซึ่งแย่มากคนหนึ่งคือริชาร์ดนิกสันนะฮะในคลิปนี้ก็จะเห็นว่าเป็นยุคทองของประธานาธิบดีที่เลวร้ายที่สุดของอเมริกาคือริชาร์ดนิกสันนะครับแล้วมีมือขวาคนสำคัญคือเอ็ดการ์ฮูเวอร์นะครับเอ็ดการ์ฮูเวอร์ได้อำนาจจากนิกสันมาในการดูแล เอฟ บี ไอ ทั้งหมดแล้วเป็นครั้งแรกที่ เอฟ บี ไอ เนี่ยมีอำนาจในการสอบสวนในการสอดแนมประชาชนมากขนาดนี้นะครับในเวลานั้นเนี่ยการตื่นตัวของประชาชนมีเยอะมีกลุ่มสิทธิเสรีภาพต่างๆกลุ่มเกย์กลุ่มเลสเบี้ยนกลุ่มคนดำนะครับเอ็ดการ์ฮูเวอร์เนี่ยตั้งโครงการอันหนึ่งซึ่งเป็นโครงการลับนะครับชื่อว่าคอยเทอร์โพลนะครับทำหน้าที่สองสามเรื่องเรื่องที่หนึ่งคือสอดแนมข้อมูลประชาชนดักฟังโทรศัพท์เปิดจดหมายของคุณอ่านอันที่สองคือส่งสายข่าวส่งตำรวจลับส่งตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยไป ฝังตัวอยู่ตามองค์กรประชาชนกลุ่มต่างๆ
โอ้โห
ตามมหาวิทยาลัย
โอ้โห
นะครับและอันที่สามก็คือส่งคนไปสร้างความรู้สึกหวาดระแวงจนประชาชนเนี่ยไม่กล้าพูดไม่กล้ารวมตัว ให้ประชาชนรู้สึกว่าพูดเมื่อไหร่รวมตัวเมื่อไหร่เนี่ยคุณถูกทำแบ็คลิสต์
ตอนนั้นอ้างคอมมิวนิสต์
อ้างคอมมิวนิสต์ทำสามเรื่องนะครับแล้วก็ ตอนนั้นไม่มีใครรู้เรื่องนี้นะครับเหตุการณ์ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง คือเหตุการณ์ที่พลเมืองประมาณ แปด คนเนี่ยนะครับบุกเข้าไปในสำนักงานของ เอฟ บี ไอ แล้วได้เอกสารว่ามันมีโครงการนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วส่งต่อให้หนังสือพิมพ์สามฉบับในอเมริกา นะครับมี New York Times มี แอล เอ Times แล้วก็
อ๋อเอามาแฉให้เห็นเลยอ๋อ
Washington Post นะครับในที่สุด Washington Post ตัดสินใจเผยแพร่นะครับคอยเทอร์โพกลายเป็นประเด็นซึ่งถูกอภิปรายในรัฐสภาอเมริกาอันนี้เป็นภาพของวันอภิปรายจริงๆที่เป็นครั้งแรกซึ่งการทำงานของตำรวจลับของ เอฟ บี ไอ ของเอ็ดการ์ ฮูเวอร์เนี่ยถูกอภิปรายในสภาอเมริกานะครับแล้วถ้าฟังเสียงเนี่ยลองฟังดูก็ได้นะครับจะ
ครับ
Enforcement agencies of the government or the president himself from rising above the law and proceeding in lawless fashion.
อันนี้คือคำ คำ
Whether there's stress or
คำคำตรวจสอบ
turbulence
อือฮึ
เอฟ บี ไอ และฮูเวอร์และนิกสันในวันนั้นว่า
doesn't really
คือแต่หนังเรื่องนี้มันเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีการแฉแบบเอ็ดเวิร์ดสโนเดนหรืออะไรมันเล่นต้องไปขโมยข้อมูลออกมาที่สำนักงานแล้วเอามาให้หนังสือพิมพ์ไปลง
ครับ ใช่ครับ แล้วแล้วแล้วความน่าสนใจของคนแปดคนนี้ก็คือว่าเขาขโมยเสร็จเนี่ยเขาปกปิดตัวเองไม่เคยเปิดเผยตัวเองเลยจนกระทั่งปี สองพันสิบสี่ ผ่านมาเกือบสี่สิบสี่ ปีแล้วจึงมีคนไปทำสารคดีเกี่ยวกับคนทั้งแปดคนนี้ขึ้นมาแล้วความน่าสนใจทั้งหมดคือคนเหล่านี้เป็นคนธรรมดาหมดเลยคือเอ็ดเวิร์ดสโนเดนเนี่ยเวลาเราดู Citizen Four เนี่ยเขาเป็นอัจฉริยะเป็นพวกเนิร์ดเขาเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคือเขาเก่งจนเราทำอะไรแบบเขาไม่ได้แน่ๆไงแต่เอ่อหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยคนที่ทำแบบนี้เป็นคนธรรมดาบางคนเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่ไม่ได้
อืม อืมครับ
ใหญ่นัก
ครับ
นะครับบางคนเป็นเหมือนกับ graphic designer ในตอนนั้นเขาเป็นคนหนุ่มสาวซึ่งเวลานั้นเป็นยุค หกสิบ เป็นยุคที่คนเชื่อว่าการต่อสู้เพื่อสังคมที่ดีขึ้นเนี่ยมันทำได้ถ้าเราลงมือทำจริงๆเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของคนธรรมดาเหมือนเหมือนพวกเราทุกคนที่เขารู้สึกว่าเขามีพันธะในการทำให้ประเทศเนี่ยมันไม่ถูกครอบงำด้วยรัฐบาลและเผด็จการของตำรวจลับที่ใช้อำนาจเหนือประชาชน
อืมอืม ครับ ครับ อืม เรื่องนี้เข้าเมืองไทยแล้วใช่ไหมตกลง
เข้าแล้วอันนี้เป็นภาพของคนซึ่งถูกจับด้วยข้อมูลข่าวสารซึ่ง
วัน
เอฟ บี ไอ ใช้อย่างผิดๆในช่วงปี สิบเก้า ก่อนหน้า หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเป็นต้นไปหลายคนก็ติดคุกหลังจากนั้นจากข้อมูลเท็จที่
ครับ
เอฟ บี ไอ สร้างขึ้น
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะฮะอันนี้เข้าที่น่าจะเป็น
ครับ
Central
Central World แล้วก็
Central World ใช่ไหมฮะ
ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ฮะ
หลายโรง
ก็โอเคงั้นต้องรีบไปดูกันเหมือนกัน
ครับ วันนี้ต้องไปดูเพราะว่าคนที่ชอบ
ครับ
Citizen Four เนี่ยเรื่องนี้
ครับ
ครับ
น่าดูมากนะครับ
ครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง พลเมืองโต้กลับ
ครับ
รัฐที่ใช้หน่วยข่าวต้านประชาชน
อืม
ในในทางส่งเสริมสารคดีนะผมว่า ช่วยกันดูก็ดีเพราะว่ามันจะได้ทำให้สารคดีมันมีที่ยืนใน
อืม
ครับ
สังคมไทย
อืมคนจะได้นำเข้ามาให้เราดูกันนะฮะ
แล้วมัน
อย่าง Citizen โฟร์
ใช่มันมี ประเด็น
นี่ฉายกันเกือบเดือน
ครับ
ครับความน่าสนใจคือมันทำให้เห็นว่ารัฐหลายที่เนี่ยใช้หน่วยข่าวมาทำร้ายประชาชน
นะครับ
อืม
ได้เพราะฉะนั้นคำถามของ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง คือสมควรหรือเปล่าที่รัฐใช้หน่วยข่าวเนี่ยมาไล่ล่ามาปราบปรามมาสร้างกระแสคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วถ้ารัฐทำเนี่ย
ครับ
พลเมืองต้องโต้กลับยังไง
ครับ
ครับ